สาม ไม้ก็มีจัง
ก็ได้ดิแอปมันช่วย
มันหลุดอ่ะ อ่าคุยกันคุยกันคุยกันพี่ถ่ายอยู่ ไม้กอดคอ สามสองหนึ่ง action Action นะครับเรากระโดดหมุนตัวก็ได้ Action อ่ะลองซ้อมดูก่อนเล่นเล่น ไม่มองก็เกตหันกลับมา
เจ็ดใช่ไหมเอาน้ำเปล่าวะ
ไม้หัวเราะหน่อยเหมือนหนังตลกอ่ะแกล้งหัวเราะ
มันแข็งแข็งไงไม่รู้อ่ะพี่เต้ย
ตอนนี้พักกองนะครับกินข้าว อย่าแซงดิ
รุ่นกล้องไม้คนหล่อไง กูอัดคลิปกูส่งไปให้ดิว สีฟ้าผู้ชายละหนึ่งค่ะบอกอีดิวด้วยแรดมากค่ะแม่
เราไม่ได้นั่งหน้า
มันจะยิ้มไม่ออกแล้วนะเต้ย ไม้ฟันเหยินเราออกอ่ะ
มาเอียงเอียงนอนเลยแทบจะนอนลงไปกับโต๊ะเลยกระจก เอ๊ะเดี๋ยวเรากำลังจะมาฉายฉากกลางคืนนะครับฉากกินเหล้ากินเบียร์ครับนางเอกเรากำลังเตรียมพร้อมอยู่นะครับเนี่ย
แม่จะไปเห็นหน้าเธอ เออ ประมาณนั้น ดูออกว่าคงไม่ได้มองตา อาอีสัตว์กูมองคอปกเสื้อ
สามสองหนึ่ง action สามสองหนึ่ง action ลุก
ได้ไหมหรือว่าขึ้นไปอีก
หยอกกันน่ะ
นะไม่เอาไม่เอาอ่ะยิ้มหน่อยขอรูปนึง
น้องดิวนะครับผู้จัดการกองถ่าย
ได้ไหม ไปแล้ววนวน
Action
อีกนิดนึง
ยืนคู่กันก่อนเลย ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้เดี๋ยวมาหน่อยมันไม่กลาง ไป โอเค สามสองหนึ่ง action
กลับลงทุนหน่อยดิ
พูดไป ว่ายน้ำเป็นที่ไหน
อยู่กันยังไงวะจับมือกันไม่มีอะไร โทษนะ
นิ่งนิ่ง
อะไรนะ
อ่ะ
เฮ้ยคืออะไร
อ่ะขออีกทีขออีกทีหนึ่งที
เนี่ยเอามึงเนี่ยนะ คนบ้าแล้ว
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ มีความสุข
อย่าล้มนะ
เดี๋ยวนะ สามสองหนึ่ง action สามสองหนึ่ง action ผมแบบเมื่อกี้ action
ตกลงทำไมเป็นชื่อของเรา
อ่ะขออีกทีนะ
ถามเข้าใจว่าแล้วกูเดาอ่ะรู้ไหม
ก็อะไรนะ อาหารเสริมกับไอ้นั่นน่ะ มีพอแล้ว
ยิ้ม หลบมาหลบมาติดติดติด เฮ้ยสวยอ่ะ บังหน้าบังหน้า ไปหาเป็นเงาพี่
หมดแล้ว
โอเคพอ